วันนี้จะมาเล่นเกมกับน้องๆ Rooftop นะครับ เกมทายเพลง
คุณตองก็ไม่มา
ทุกอย่างมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น
เดี๋ยวมีคนมาเพิ่มแล้วมันแบบติดติดขัดขัดไอ้ตรงไม่ต้องมาแล้ว
เนี่ยนั่งตรงนี้รู้ไหมเกิดอะไรขึ้นพี่ได้กลิ่นความเจริญเลยได้กลิ่นความเจริญเลย
ข้อมูลคือ ตัวเดียวอันเดียว
ใหญ่จนกำไม่ได้ใหญ่จนกำไม่ได้
พี่บีพีรพัฒน์
โอ้ยตายตายตาย
สวัสดีครับทุกท่าน นี่คือ tctv กับเกมของเรา
แป๊บนึงเป็นครั้งแรกที่แขกรับเชิญร้องริฟของเกมของเรา
ได้ถูกต้องได้ถูกต้องเพราะน้องเขาบอกน้องเขาเป็นดูอยู่แล้วใช่ไหม
เป็นไอดอลพี่มาแล้ว
ต้อนรับ Rooftop ครับผมทำไมรายการเรามีแต่คนหน้าตาดีกว่าเรามาตลอดเวลาเลยวะ
เอ้าก็พวกเราสี่สหายขายหน้าตาก็ต้องเชิญคนที่หน้าตาดีมาไง
เคลียร์ก่อนสี่สหาย
สี่สหาย
ขายหน้าตา
คือก่อนหน้านี้จะเป็น5สหายสายฮาซึ่งณตอนนี้มันกลายเป็นสีมันเหลือ4ไปแล้ว
แล้วเชื่อไหมว่าคนดูชาวนัวที่ดูอยู่เนี่ยก็เนียนเลยนะเฮ้ยก็โอเคนี่ปกตินี่คุณไม่สังเกตเลยว่าใครหายไป
โอเคทุกอย่างปกติดี
คุณตองก็ไม่มา
ทุกอย่างมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น
เนี่ยนั่งตรงนี้รู้ไหมเกิดอะไรขึ้นพี่ได้กลิ่นความเจริญเลยได้กลิ่นความเจริญเลย
โอเค วันนี้จะมาเล่นเกมกับน้องๆ Rooftop นะครับเกมวันนี้ก็คือเป็นเกมทายเพลง
ก่อนจะเล่นขายผลงานก่อน
ก็ซิงเกิลใหม่นะครับปล่อยมาแล้วชื่อเพลงว่าเธอไม่ต้องน่ารักทุกวันก็ได้
เธอไม่ต้องน่ารักทุกวันก็ได้นะ
ร้องยังไงนะรัฐ
เธอไม่ต้องน่ารัก
น่ารักทุกวันก็ได้อะไรล่ะ
มึงส่งมาหน้ากูชาเลย
กูต้องหาจังหวะอย่างนี้ก่อนไงไม่งั้นจะเป็นมึงที่มาสะกิดกูหรืออะไรอย่างเงี้ย
ที่ถ่ายทำเนี้ยยังไม่ปล่อย
เป็นก็บ้าแล้ว
โอ้รอดไป
พี่ไปฟังเพลง Rooftop อีกเพลงหนึ่งมา
คนเราจะรักใครได้นานสักแค่ไหน
เอาขออีกทีขออีกทีครับ
คนเราจะรักใคร
แอบรักใคร
ได้นานสักแค่ไหน
คนเราจะแอบรักใครสักคนได้นานแค่ไหน
เพลงนี้แบบพูดถึงเรื่องอะไรครับยังไง
พูดถึงเวลาเราแบบรักใครสักคนหรือว่าแบบรักอะไรก็ได้นะครับแล้วเราเห็นว่าเขาแบบเขาพยายามเขามีความมุ่งมั่นเราอยากจะให้กำลังใจเขาว่าในวันที่เขาทำได้ไม่ดีเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรนะ
คือเหมือนบอกว่าแบบที่เป็นเธอแบบนี้ฉันก็รักจะตายอยู่แล้วแหละ
เราจะไม่ต้อง perfect ในทุกวินาทีก็ได้เลยใช่ป่ะ
ไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้น
ถูกต้อง
เข้าเกมเลยครับเกมทายเพลงจากพี่ๆ4คนนะครับแบ่งเป็นอย่างนี้นะพี่ดิมเนี่ยจะใบ้เป็นลักษณะของภาษาอังกฤษของพี่เอลจะเป็นแบบข้อมูลทั่วไปของเราจะเป็นอีโมจิส่วนคนนี้พิเศษสุด
ให้พูดหน่อยอธิบาย
ของคุณจะใบ้ยังไง
ผมจะร้องเพลงที่เกี่ยวข้อง
ทีมงานปรึกษาน้องไปแล้วทำน้องเลือกโหมดเพลงเกี่ยวกับเพลงร็อก วงร็อก mainstream ยุค 2000 ประมาณนั้น วงร็อกคลาสสิกของไทย
พูดชื่อเพลงปุ๊บทุกคนรู้จักพูดชื่อวงปุ๊บทุกคนรู้จัก
ฮิตๆเลย
ครับ
เราเลือกกันมา 4 เพลง
มาพิสูจน์ความเป็นชาวหนวของคุณครับผม
กับเกมของเรา
ฮ่าฮ่าฮ่า
กลับเข้ามาในโจทย์แรกของเราครับ
โอ้ยตัดออกมาคมคายผมว่าคมคาย
จังหวะทางสิทธิ์จังหวะเปิดนี่ต้องเป็นเขา
ไม่มีติดอ่างอีกแล้ว
เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไร
ไอ้ตรงไม่อยู่ไอ้ตรงไม่อยู่
จากพี่จั๊มนะครับ พี่จั๊มจะร้องเพลงที่เกี่ยวข้องกับเพลงคำเฉลยนะครับ ลองคิดดูว่าสิ่งพี่จั๊มร้องเนี่ยมันนำพาไปถึงเพลงอะไรได้บ้าง
เริ่มเลยใช่ไหม
เริ่มเลยครับผม
โอ้ อยากขอบใจสักครั้งหนึ่ง baby
เป็นไง
เฮ้ย
ขอบใจจริงๆของพี่เบิร์ดแต่ว่าร้องเป็นแบบร็อก
เฮ้ย อยากฟังอีกสักทีไหมผมไม่อยากฟัง
โอ้ อยากขอบใจสักครั้งหนึ่ง baby
แต่ว่าการโอ้ขึ้นมาของเขาเนี่ยมันเหมือนใครปะ
เฮ้ยนี่ชาวนัวของจริงนะเนี่ยจริงไหม
เวลาเอ้ยอะไรพวกเนี้ยมันเริ่มไม่เกี่ยว
ใช่อันนี้ก็ชาวนัวของจริง
ถูกแล้วถูกแล้ว เอาเหรอจริงไหมเนี่ยพี่
เรื่องวิธีการร้อง
โอ้โอ้โอ้
ทำไมเขาร้องแบบนั้นทำไมเขาเลือกเพลงนี้
พี่กบปะกบแท็กซี่ปะ
นั่นมันเฮ้ย
เอาเป็นว่าถ้ายังไม่รู้ลองตอบสุ่มๆมาก่อนแล้วกันยังมีคำใบ้อีกหลายหลายคำ
คิดถึงใช่ไหมเวลาที่เธอครับ พี่แท็กซี่ครับ
เพราะอะไรนะ
จากสำเนียงการร้องของเขา
แค่โอ้กับเฮ้มันเหมือนจะอาจจะได้แค่นั้นเองฮะ
คำตอบนะครับคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอนะฮะ เป็นคำตอบที่ ผิดนะครับเป็นไงจังหวะจากโคนไอ้ที่
เมื่อกี้เว้นให้กล้องไปตัดโค้ดไปอีกอะยืดไปอีก
มีความตื่นเต้นไงแล้วขึ้นโค้ดอะไรสักอย่างหนึ่ง
กูว่าน้องเขาปั่นมึงอยู่นะกูว่าน้องเขาปั่นมึงอยู่นะ
ครับ
โอเค
มาสู่คำใบ้ต่อไป
อันที่สองจะเป็นพี่เอี่ยว อาจจะรู้เลยอาจจะรู้เลย
อาจจะรู้เลย
อาจจะรู้เลย
ถ้าเราที่เป็นคนแบบดูบอล
เฮ้ยนี่เลยนี่
ดูไหม
อันนี้ดูบอล
คำใบ้ก็คือ ลิเวอร์พูลใส่เสื้อแมนซิตี้
หงฟ้า
หงฟ้า
เติมประเดิมหงเทาตึงตึง
หง
ตอบเลยไหมครับไอ้สัส
แมนซิตี้คือ
แมนซิตี้คือเรือใบสีฟ้า เฮ้ยเปลี่ยนทางเลยเปลี่ยนเลย เป็ด
นอกจากหงเป็นอะไรได้อีกนก
เป็ดเรือ
เรือเป็ดเรือเป็ดถีบสวนลุม
ดัก ดักเป็นแดกได้ป่ะ
บิ๊กแอสเหรอ
เปลี่ยน
คนไม่เอาถ่านไหมขอบใจจริงๆที่เธอยังรักไม่เคยเปลี่ยน
เฮ้ คนไม่เอาถ่าน
คนไม่เอาถ่านนะครับ จาก Big Ass นะครับ เป็นคำตอบที่ ผิดนะครับ โอ้ยลุ้นลุ้นลุ้นมากเลย
ปากเขามีแบบ อย่างนี้ด้วยนะ เล่นเนียนนะ
มีปากสั่นให้
คุณปัญญา
ไอ้ตรงไม่ต้องมาแล้ว
ต่อไปคำใบ้ของใครครับ อ๋อ
โอ้โหมาแล้ว go inter กันเถอะพวกเรา
It's my hint นะครับ from that song นะครับ ก็คือ Sky Police Sky Police
Sky Police ตำรวจฟ้า ฟ้าเหรอวะ มันมีฟ้ามาสองรอบเพราะว่าแมนซีก็สีฟ้า เฮ้ย ขอบฟ้าเหรอวะ เฮ้ยเงียบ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 เมื่อกี้เงียบเมื่อกี้เงียบเอ้ยเมื่อกี้เงียบเมื่อกี้เงียบมีสิทธิ์มีลุ้น
อ๋อ Police คือตำรวจตำรวจคือ cop ไง
อ๋อ
เราต่อให้ผิดไปก่อนเราจะได้
เอ้ยได้ airtime เหรอ
อีโมจิ ขอบเหลืองขอบอะไรก็ได้ ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นขอบฟ้าซึ่งน่าจะถูกแหละ แต่ว่าผมตอบเป็นขอบเหลืองแล้ว
เรา บายบอดี้บายบอดี้สลูน
คำตอบของน้องๆทั้งสองคนนะครับ ขอบเหลือง
ของ
บอดี้สลูนนะครับ
ครับผม
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ ขอบเหลือง
บ้ามีที่ไหนนะ
ไม่มี
ขอบเหลืองนี่จะหลุดบ้าง
คำตอบที่ผิดนะครับ
ต่อไปครับอีโมจิจากคุณรัฐ
โอ้โห
ฟ้าจริง
ฟ้าจริง
อันนี้มีธงชาติอะไรบ้าง ลองพูดสิ
พี่กำลังพาผมลงอยู่ใช่ไหมครับ
มีนี่ธงนานาชาตินะนี่
อาร์เจนตินาครับ
อันที่สอง
เอกวาดอร์โมร็อกโกแล้วญี่ปุ่น
เขาไม่ได้ถามว่ามึงรู้จักประเทศอะไรบ้าง ถามว่านี่ธงชาติอะไร อันนี้อาร์เจนตินา
ครับ
อันนี้คือบอตสวานา
อ๋อมีคำว่าหน้าเหมือนกัน
กาหน้าด้วยมี
เอสโตเนีย โกเตมาลา นิคารากัวอ้าว
โอ้ชัดมากเลยนะ
นี่ให้สุดๆแล้ว
ใครก็รู้ว่าบอสโนวาอย่างนั้นเนี่ย
ไม่ใช่บอสโนวา บอสวานามึงจะร้องเพลงลุลาไอ้สัส
ฟ้าเหรอ
ไม่ต้องทำเป็นไม่รู้ก็ได้เอาจริง
ให้มันจบๆไปเลย
ช่วยตอบออกมาเถอะ
ตอบว่า
ขอบฟ้า
ของพี่
บอดี้สแลมครับ
คำตอบของ Rooftop นะครับว่า ขอบฟ้าของบอดี้สแลมนะครับ
ครับผม
เป็นคำตอบที่ ลุ้นมากถูกต้องนะครับ
เก่งมากเก่งมากพี่รู้ว่าในใจโก้กับบีฟเนี่ยอยากรู้คนเดียวเท่านั้นแหละ โอ้
ใช่
คือเหี้ยอะไร
ไอ้จำลองทีนึง
เชิญ
ทำไมพี่
มีกับแอม
อยากขอบใจสักครั้งหนึ่ง baby
เฮ้ย
ทำไมมาถึง baby ด้วย
ขอร้องสำเนียงบลูส์
อ๋อ บลูลากเงาเลย
บลูคือฟ้า
บลูฟ้า
ขอบฟ้าขอบใจจริงๆไง
ส่วนของพี่เอี่ยวคือ
ลิเวอร์พูลใส่เสื้อแมนซิตี้
ลิเวอร์พูลคือ The
The Kop
อ๋อ The Kop โอเคโอเค
เกมที่ 2 เริ่มแล้ว เมื่อกี้นี้เราเรียงให้ ตอนนี้ให้น้องเลือกเลย อยากได้ของใครก่อน
เอาละเมื่อกี้ดูจากคำใบ้แล้ว4คนเนี่ยเป็นไง คิดว่าอยากได้ของใครก่อน
ไม่อยากได้ของใครเลย
เนี่ยตอบ
งั้นทายเลย
ชอบของพี่จำมากเลยนะ
จริงๆอยากฟังเขาร้องนะอยากฟังเขาร้อง
แต่คือได้อะแล้วน่าจะยากมากแต่ว่าอยากโดนก่อนของ
ใช่ก็เริ่มจาก
ของแรง
ของแรงสุดใช่ไหม
เอาของเทพก่อนเอาของเทพก่อน
คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นไม่หาย
มันต้องมีอะไรซ่อนอยู่ที่มากกว่าแค่แบบเพลงคันหูอยู่ในนั้น มีอะไรมากกว่า
จะเอาเหรอ
หรือไม่มี
เอาดูฟังครับ
อ่ะ คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย
แล้วจึกจึกตอนแรกเกี่ยวป่ะ จึกจึกตอนแรกเกี่ยวป่ะ มันมีจึกจึกไงเขาจะแบบจึกจึกก่อนอ่ะ เอ้ย
คนที่ไปตอบคอมเมนต์กูเวลากูใบ้อีโมจิประมาณนี้
มันมีจึกจึกก่อน จีจ้า ง่ายไปหรือเปล่า
เพราะว่าเพลงของจ๊ะไง
เฮ้ย
ตอบเลย
ตอบเลย
ตอบได้เลยตอบได้เลย
ตอบเลย
ตอบมาเลย
เดี๋ยวมาตั้งไว้ให้ดูก็ได้ว่ามีอะไรบ้าง
เราโชว์ความเป็นชาวนัวดีกว่า จีจ้าของเจลลี่ฟูครับ
โอ้ย
มองจากกล้องนี้แล้วตัดกล้องนี้
ผมอยากให้เห็นแบบเบื้องหลังกล้องอ่ะเวลาแบบจะเริ่มรายการอะไรอ่ะมันจะมีสองตัวนี้ก็กระซิบมามึงมองกล้องนู้นเดี๋ยวมึงมองกล้องนี้นะคือแบบ
จับ
เหมือนส่งว่ากูต้องพูด จิจ้าจาก
Silly Fools ครับ
Silly Fools นะครับเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ
มือสั่นคุณปัญญาเลย มือสั่น
พี่เอ๋วคิดอะไรจะใบให้น้อง
เราก็ ไม่ใช่เด็กๆแล้วนะ
ทำไม
คำใบ้
โต พอเรารู้คำตอบไงรู้คำตอบ
โทษนะนี่โตใช่ไหมของกูฮะ
อันนี้ของพี่ดิมนี่ก็เฟี้ยว
อันนี้เฟี้ยว
โอเค
อาการขออาการด้วยอาการ
เดี๋ยวนะโอเค This is the Lovely
จี้จ้า
มันเป็นพิธีกรแทนกูเลย
อีโมจิแบบนี้ อันนี้ง่ายๆถ้าเกิดอันนี้ก่อนจะได้ก็ได้
เฮ้ยไม่จริง
อันนี้คุณไม่รู้นะ
ก็ปาก จ้าในพระอาทิตย์ แล้วนี่ Silly Fools แถมชื่อวงให้ด้วย
ง่ายไปง่ายไป
ไม่ถ้าเกิดน้องเลือกเนี่ยผมจะบอกว่ามันเป็นทั้งชื่อเพลงและชื่อวงด้วยเลย
ข้อ 3 จะเริ่มจาก ใครก่อนคำใบ้ของใครก่อน
ตอนนี้เราลองอีโมจิบ้าง
เอออีโมจิก่อนอีโมจิก่อน
โอเคข้อ3อิโมจิจากเราเองนะครับเพลงร็อกครับ ของไทยครับผม
โอ้โหเดี๋ยวนะ
น้ำ ไทม์ ไม่
ต้องบอกว่าอันเนี้ย ไม่ใช่ชื่อเพลง
อ้าว
แต่เป็น
ตั้งนาน
ถ้าแกะได้จะรู้ชื่อเพลง
อันนี้คือ เป็นเนื้อเพลง
คลื่นเหรอ คลื่นหรือว่า เวฟ สู้ หรือจะยอมแพ้
ตอบมาแล้วว่าสู้จากหินเหล็กไฟ
ไทม์นี่คือคิดว่าอันนี้เป็นไทม์อันนี้เป็นไมค์เหรอ อ๋อปั่นจักรยานเป็นไมค์เลย
นี่
งั้นตอบเลยไหมตอบไปก่อน
ถ้าถูกนะรอบหน้ามึงมาคิดโจทย์แทนพวกมึง ไม่เล่นเกมกับพวกมึง
ทำไม เป็นคนแบบนี้จากนิโคเทริโอ
เดี๋ยวนะ
หลังจากไม่เอาสู้หินเหล็กไฟก็เลยมาเอาทำไมเป็นคนแบบนี้ของนิโอเทริโอนะครับเป็นคำตอบที่ผิดครับผม
ไม่ต้องดึงเลยไม่ต้องดึง
มึงตอบสู้ดูดีกว่า
พี่เอาแล้วกันนะพี่เหรอครับ
โอ้ย
ฟีดข้อมูลใช่ไหม
คุณเอี่ยวจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับเพลงนี้ครับเพลงโจทย์คุณเอี่ยวให้ข้อมูลน้องหน่อย
ใกล้เคียงมากนะข้อมูลคือ ตัวเดียวอันเดียว
ฮะ อ่ะ อุ้ยเอางั้นเลยเหรอ
คิดเป็นเรื่องนั้นเหรอ
เมนูอาหารไงเมนูอาหาร
ของฉันไม่มีความ
นั่นก็รู้นั่นก็รู้
จูของฉันนี่ความหมาย unlovable ไม่น่ามัน unlovable เพราะมันหนีใช่ไหม
เนื้อเพลงแม่งเศร้าสัตว์
ใหญ่จนกำไม่ได้ใหญ่จนกำไม่ได้
พี่บีพิรพัฒน์
รีบๆตอบเดี๋ยวคนอื่นเขาจะมองเราไม่ดีเว้ย
รู้แล้วกันเอาเป็นรู้เพลงรู้ของพี่บีพีรพัฒน์ครับ
ตอบมาแล้วนะครับว่าเพลงรู้นะครับของพี่บีพีรพัฒน์นะครับ เป็นคำตอบที่ ผิดนะครับ
ถ้าถูกพี่บีโทรหากู
เอาของพี่ดำเอาของพี่ดำ
กูว่าแล้วทำไม มันง่ายได้เกินไปเธอถึงยอมให้กันหมดใจ ขนาดนั้น หน้าตาสวยๆมี
เดี๋ยวตอนจะตัดต่อฝากทีมงานดูดด้วย
ดูดเสียง
โอ้ยตายตายตาย
ต่อไปนะ มาเป็นพิธีกรเลย เดี๋ยวกูไปออกรายการ
เดี๋ยวคิดฉายาให้6 คนให้
หกสหายใส่สักอย่าง
อะไรสักอย่างอ่ะ
หกครับไม่ใช่7อะครับ
6 คนมันโอเคแล้ว
อันนี้มันลงตัวมันสนุกแล้วถ้ามี7นะมันจะโอ้โห
ท่อนไหนท่อนไหนท่อนไหนเนี่ย
ประโยคของฮุกเลย
ประโยคฮุก
นี่ท่อนฮุกเลย
หัวฮุกเลย
Paradox Paradox Paradox
บีอยู่เลย
ปลุกปั่นมันให้สู้อย่า ปลุกปั่นมันให้สู้
ให้
แล้วมันเป็นผงาดงามคำโลกไง
เดี๋ยวแต่มันเหลือ พังงานคำโลกไง
ตอบเลยไหม
พังงานคำโลกของ Paradox ครับ
น้องๆ Rooftop นะครับตอบมาแล้วนะครับว่า ผงาดงามคำโลกนะครับ ของ Paradox
ไปกลับมา
เป็นคำตอบอุ้ยแล้วกล้องแบบแพนตามกูด้วย เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ สุดยอดอะเก่งมากอะ
อีโมจิถูกต้องเลยปลุกนี่นาฬิกาปลุกปั่นให้สู้ให้สู้นี่คือเสียงคลื่นมัน
หัวเร็วมากหัวเร็วมาก
คำใบ้คือ
โอเคคำใบ้ของพี่แล้วกันนะไม่ต้องพูด นี่ครับ Rising of the eating monk to the world คืออะไรวะ
Rising ผงาดอ่ะผงาด
ผงาดอ่ะ
ง่ำ
เห็นไหมมันไม่ได้ยากคุณ
แล้วเนี่ย
ทำไมถึงคำอ่ะ
ไม่คำไม่มี
คำไม่ได้มี
คำไม่มีคำไม่มีผงาดง้ำผงาดง้ำนี่จะผงาดง้ำคำโลก to the world ไง
To the world คำโลก
แล้วง่ำคำโลกเฮียอะไรของมึงสัตว์
3ข้อผ่านไปแล้วครับถูกหมดทุกข้อนะครับเก่งมาก
สลับมันเก่งนะเดี๋ยวสักพักบีก็ตอบถูกสักพักโก้ก็ตอบถูกมันคือแบบมันช่วยกันดีนะดวงเหมือนกันดี
เราต้องรวมเป็น6สหายเลยนะ
หกสหายสายสมอง โบฉลาดไงถ้ามันมีตัวนั้นเป็นไง
จะเป็น7สหายสายเบอร์ สายแอคด้วยสัตว์เชี่ย นั่งแอคทั้งวัน
ความในใจเหี้ย
พวกพี่รักกันใช่ป่ะพวกพี่รักกันใช่ป่ะ
เชื่อกูไหมเชื่อกูไหมถ้าไอ้ยี่นี่ไม่อยู่ก็โดนเหมือนกัน คือใครไม่อยู่โดนหมด
กูแม่งเล่นกูหนักด้วย
อยากได้คำใบ้จากใครครับข้อสุดท้ายแล้ว
ไปเมืองนอกก่อนแล้วกันเราไปเมืองนอกก่อน
The first นะครับ first hint นะครับ my turn นะครับ โอเคครับ this is my hint นะครับ Come on earth sneeze with my body Come on earth sneeze with my body
จำ
จำ
จำแน่เลยไม่ใช่จำ Come on Earth มาเถอะชาวโลกเหรอ
มาเถิด
เติมรักให้เต็มลูกโป่ง
เมื่อกี้พาราดอกไปแล้ว
อยากเลยมากเลย
เมื่อกี้มันพาราดอกไปแล้วอันหนึง
ไม่แน่นะ
ไม่น่าแต่ก็ไม่แน่
ทำกันมาแล้วนะ
เอาลองทายมาก่อนได้ลอง
ลูกโป่งต่อไปก่อนบอลลูนพาราดอกก่อนแล้วกัน
ตอบเลยนะครับบอลลูนจากพาราดอกนะครับเป็นคำตอบที่ ผิดนะครับ
มาแล้วผิดนะครับเป็นคำผิดตรงนี้นะครับ
อย่างเงี้ยผิดนะครับ
อย่างเงี้ยยิ่งกว่าไตคมอีก
ฟังร้องเพลงฟังเพลงเหมือนเดิม
คิดเหมือนกันคิดเหมือนกัน
ใช่จะบอกว่าอย่างน้อยเขาได้ร้องหน่อย เขาเตรียมเพลงมา
โอเค ก็บทนั้นมันอยู่สูงได้ยิน ไหมคุณ โปรดเธอลดลงมาหากันหน่อยนะครับก็ผมนั้นกลัวความสูงแค่มองยังไม่กล้า ได้โปรดไต่ลงมา จะอยู่แต่บนฟ้า
ผมไม่กล้ามอง
สูง
สูง
เล่นของสูง
ไม่แต่ว่าบนนั้นมัน หรือว่าเพนกวินวิลล่าเพนกวินมันอยู่ในแบบสถานที่แบบ หนาวๆก็เลยจาม
อ๋อจามจามแล้วหนาว ไม่รู้ใจไปทางเรื่องของความสูงเพราะอะไรไม่รู้
ก็เลยคิดว่าจะเล่นของสูง
Yeah
แล้วถ้าเล่นของสูงอันนี้
เกี่ยวอะไรกับจามวะ
อ่ะลองตอบไปก่อนแล้วมีคำใบ้อยู่แล้ว
มันยังมีคำใบ้อยู่
มึงจะให้แหมมึงจะให้ถูกแต่คนแรกทุกคนเลยไง โอ้
acrophobia แปลว่ากลัวความสูง
ใช่ไง
ฟิลคือพี่จั๊มคือแบบเฉียดอยู่มันเฉียดอยู่นาย
ว่าต้องมีแอดก็เลยคิดว่า
เล่นของสูง
เล่นของสูงครับ
เอาละ
ลิงก์จากไอ้คุณจั๊ม acrophobia เรื่องของสูงแล้วคิดว่าในยุคร็อกในยุคเนี้ยต้องมี Big Ass อยู่แล้ว
ตอบมาแล้วนะครับว่าเล่นของสูง จากวง Big Ass นะครับ เป็นคำตอบที่ ผิดนะครับ
นี่อีสัตว์อีควายอีเหี้ยอี
ใบมาสองคำใบ้แล้วคำใบ้ที่3จะเอาของใครครับผม
เหลือพี่เอ๋กับพี่รัฐใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เปรี้ยวก่อน
เหี่ยวก่อนครับ
พี่ก่อนเนาะ
ครับผม
ตอนเด็กพี่ก็กินพาราอยู่บ่อยๆอ่ะ
นี่มันเฉลยเลยปะเนี่ย
ก็ใช่ไงก็บอกแล้วว่ามันง่าย
เป็นไข้ปวดหัวตัวร้อน
ใช้
ไทเลนอลเข้าได้นะครับผม
ครับอ๋อแต่ตอนนั้นอยู่จะแบบว่าลูกค้าเขาได้นะครับ
พัดเชย
ฮัท
อยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ย
จิ้งหรีดขาววงเทวัน
โอ้ยพวกมึงน่าจะไปอยู่รายการกูเนาะ
อยากอยู่นะครับฝากด้วยนะฮะชาวนัวคอมเมนต์มาเยอะนะครับ
ชาวนัวที่คิดว่าเอ้ยแค่นี้4 คน 6 คนนี้ก็พอแล้วก็เมนได้นะ
คอมเมนต์ว่าขอหนูชอบมาอีกแต่เอาแบบเซตเดิมนะคะ
เดี๋ยวมีคนมาเพิ่มแล้วมันแบบติดๆขัดๆแต่ลูกค้าเข้าได้นะครับ
เก็บทุกเม็ด
จ๋าทุกเวียป่วยเลย
ไม่ต้อง Come on Earth
สวัสดีมาเถอะ
นี่เดี๋ยวนะหรือว่า โรคประจำตัว
เฮ้ย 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 ตอบเลยตอบเลยตอบเถอะมันใกล้สุดแล้วตอนนี้
เอาโรคประจำตัวของวง Clash ก่อนก็ได้ครับ
วงแคลสจะไม่ออกด้วยนะ
ขาดอีกวงหนึ่งตอบมาแล้วนะครับว่า โรคประจำตัว ของวง Clash เป็นคำตอบที่ ดึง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 
ทำเพลงด้วย
โอ้โห ถูกต้องนะครับ เก่งมากอ่ะ
ตอบเป็นโรคประจำตัวเพราะอะไร
คือตอนแรกคิดถึง
อ๋อโอเคผมได้แล้ว
พี่บอกก็รู้แล้วว่าต้องแบบมีเกี่ยวกับจามอันนี้ก็แบบกลัวความสูงเกี่ยวกับความกลัวหรือแบบอะไรอย่างเงี้ย
ป่ายังไง
Common Earth
อ๋อพี่อ๋อป่าอ๋อ ป่าโลกโลกป่า
ครูสอนภาษาอังกฤษกูตอนเนี้ย
แล้วแม่งไม่เน้นไวยากรณ์นะ เน้นความสุขของตัวเอง ของพี่จ้ำก็คือ acrophobia มองว่าเป็นโรคประจำ
เป็นโรคเหมือนกัน
โรคติดตัวมาอะไรอย่างงี้
อันนี้ก็ตอนเด็กเขากินพาราก็เป็นโรคประจำตัวตอนเด็กไอ้อิโมจิก็อันนี้ง่าย นี่
อันนี้ตั้งแต่แรกเลย
แล้วก็อันนี้ routine ไงอาบน้ำแปรงฟัน
ประจำ
ทำประจำ
ตั๋ว
แล้วตั๋ว
ผ่านมาแล้วนะครับ 4 ข้อนะครับ ถูกต้องทุกข้อเลย4ข้อเลย
โหดมาก
เก่งมาก
แล้วมีบางข้อถูกแต่ข้อแรกก็มีรู้สึกเป็นไงวันนี้
สนุกพี่มันคือการใช้เซลล์สมองที่ไม่ได้ใช้อ่ะพี่
ฝากผลงาน
ฝากชาวนัวดีกว่าเชียร์ให้พวกเรากลับมาใหม่ดีกว่า
ให้ขอถามเซตเดิมไหมหรือต้องเพิ่มอะไรไหม
ผมว่าตรงนี้เคมีตรงนี้ดี
อะไรก็แล้วแต่นะ กูรักวงนี้
ฝากเพลงครับขอฝากเพลง เธอไม่ต้องน่ารักทุกวันก็ได้นะ
เธอไม่ต้องน่ารักทุกวันก็ได้ ไม่น่ารัก
ติดตามได้ที่สไปซี่ดิสนะ
ใช่ครับ ใช่ใช่
แล้วก็ rooftop_official ครับ
ทุกช่องทางทุกช่องทางครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งช่อง Tattoo Colour TV ด้วยนะครับ แล้วก็ อย่าลืม Rooftop ด้วย เย้
แล้วเจอกันใหม่ครับกับเกมของเรา
บุลิกิก